เพื่อสิได้ไปวัดไปว่าน้ำเพิ่น ห่อโตปลาเนาะ แล้วก็มีเห็ดเด้อค่ะเด้อ ห่อหลายเท่าใดก็ได้พี่น้องจ้ะ ขอทำกับข้าวก่อนนะคะ เห็นแล้วอยากแล้วกินไปวัดเด้อพี่น้อง เฮ้ย มึงก็ประหยัดคน เด้อพี่น้อง เนาะ แล้วก็มีเห็ดเด้อค่ะเด้อ ห่อหลายเท่าใดก็ได้พี่น้องจ้ะ ขอทำกับข้าวก่อนนะคะเฮ้ย มึงก็ประหยัดคน ห่อโตปลาต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแต่เช้านะคะพี่น้องจ้ะ เพื่อสิได้ไปวัดไปว่าน้ำเพิ่น ห่อเพื่อให้เราหอมพี่น้องแล้วก็มีเห็ด แม่ลำดวนก็สิเฮ็ดกับข้าวไปวัดพี่น้อง ใบเตยแม่ลำดวน เอามาหยังบัดนี้ เอามาห่อปลาพี่น้อง ห่อแบบนี้พี่น้องจ้ะ ห่อแล้วก็นึ่งเลยเนาะค่ะพี่น้อง นึ่งเลยเนาะค่ะเอาเห็ดนึ่งใส่พร้อม เอาเห็ดนึ่งใส่พร้อมเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะ เห็นแล้วอยากแล้วกินไปวัด ห่อแบบนี้พี่น้องจ้ะ ห่อแล้วก็นึ่งเลยเนาะค่ะพี่น้อง นึ่งเลยเนาะค่ะ ห่อโตปลาพี่น้อง เห็นแล้วอยากแล้วกินไปวัด เอาใบอัน ใบข่าห่อเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่ลำดวน เอามาห่อปลา เบิ่งพี่น้องนะยุงก็เออ มาห่อปลา ห่อแบบนี้พี่น้องจ้ะ ห่อแล้วก็นึ่งเลยเนาะค่ะพี่น้อง นึ่งเลยเนาะค่ะเนาะจังสิพี่น้อง วางลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ มาพี่น้องจ้ะ เช้านี้แม่ลำดวนสิพานึ่งปลาเด้อค่ะเด้อนี่หม้อซึ่ง เตรียมนึ่ง ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแต่เช้านะคะพี่น้องจ้ะ เพื่อจะได้ไปวัดไปว่าน้ำเพิ่น เอาเห็ดนึ่งใส่พร้อม เอาเห็ดนึ่งใส่พร้อมนะคะเนาะพี่น้องจ้ะ ห่อโตปลาเฮ็ดกับข้าวไปวัดพี่น้อง ใบเตยแม่ลำดวน เอามาหยังบัดนี้ เอามาห่อปลาพี่น้องเอาเห็ดนึ่งใส่พร้อม เอาเห็ดนึ่งใส่พร้อมนะคะเนาะพี่น้องจ้ะ เฮ็ดกับข้าวไปวัดพี่น้อง ใบเตยแม่ลำดวน เอามาหยังบัดนี้ เอามาห่อปลาพี่น้อง ห่อเพื่อให้เราหอมพี่น้องแล้วก็มีเห็ด แม่ลำดวนก็สิต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแต่เช้านะคะพี่น้องจ้ะ เพื่อจะได้ไปวัดไปว่าน้ำเพิ่น มาห่อปลา ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแต่เช้านะคะพี่น้องจ้ะ เพื่อจะได้ไปวัดไปว่าน้ำเพิ่น ก็เห็ดหนึ่งใส่พร้อม เอาเห็ดหนึ่งใส่พร้อมนะคะเนาะพี่น้องจ้ะ ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแต่เช้านะคะพี่น้องจ้ะ เพื่อจะได้ไปวัดไปว่าน้ำเพิ่น คันบ่ลุกแต่เช้าก็บ่ทันดอกพี่น้อง คันบ่ลุกแต่เช้าก็บ่ทันดอกพี่น้องเห็ดหนึ่งใส่พร้อม เอาเห็ดหนึ่งใส่พร้อมนะคะเนาะพี่น้องจ้ะ ห่อโตปลาเด้อ เบิ่งพี่น้องนะยุงก็เออ มาห่อปลา ห่อแบบนี้พี่น้องจ้ะ ห่อแล้วก็นึ่งเลยเนาะค่ะพี่น้อง นึ่งเลยเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องนะยุงก็เอ้ย ยุงก็บ่ย้านคน บางเที่ยเพิ่นก็เอาใบเตยเด้อค่ะเด้อ ใบเตยมาห่อ ห่อปลาเนาะค่ะเนาะเพื่อให้ปลาแล้วหอม เบิ่งพี่น้องนะยุงก็เออ ห่อปลาเพื่อให้มันหอม ห่อปลาเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องจ๋า เช้านี้แม่ลำดวนสิพานึ่งปลาเด้อค่ะเด้อนี่หม้อซึ่ง เตรียมนึ่ง เบิ่งพี่น้องนะยุงก็เออห่อจังสิพี่น้อง วางลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ควรเอาใบเตยเด้อค่ะเด้อ ใบเตยมาห่อ ห่อปลาเนาะค่ะเนาะเพื่อให้ปลาแล้วหอม เฮ้ย ยุงกับประหยัดคน เฮ้ย ยุงกับประหยัดคน คนพี่น้องนะยุงก็เออ มาห่อปลา